บ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกเจเนอเรชัน พร้อมพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่สวยเหมือนได้เที่ยวต่างประเทศทุกวัน แรงบันดาลใจสุดคลาสสิกจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอัมสเตอร์ดัมประเทศ Netherlands วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ Bangkok Boulevard Signature รามอินทรา-วัชรพลจาก SC Asset ค่ะสำหรับตัวโครงการนี้จะตั้งอยู่บนถนนจตุโชติซอย 3 นะคะ ซึ่งเป็นทำเลที่ใกล้ทางด่วนถึง 2 เส้นทางด้วยกัน คือทางพิเศษฉลองรัชด่านจตุโชติจุดขึ้นลงทางด่วนห่างจากโครงการประมาณ 3.4 กิโลเมตรนะคะ เส้นทางนี้คุณผู้ชมสามารถใช้วิ่งเข้าสู่ตัวเมืองไปยังโซนของลาดพร้าว เอกมัย ทองหล่อได้ง่าย หรือจะเลือกใช้เป็นถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกก็ได้นะคะ ห่างจากโครงการประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้น เส้นทางนี้คุณผู้ชมจะวิ่งออกจากตัวเมืองหรือวิ่งเข้าเมืองไปยังโซนพระราม 9 ก็สะดวกค่ะ และในปัจจุบันนะคะทำเลในโซนนี้ยังมีรถไฟฟ้าให้เลือกใช้เป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีที่ใกล้โครงการที่สุดคือสถานีไมยราบนะคะห่างจากโครงการประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้โครงการนะคะมีทั้งห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อย่าง The Promenade Fashion Island Central Eastville นะคะทางฝั่งรามอินทราหรือคุณผู้ชมจะขับรถไปใช้ทางโซนของลาดพร้าวรัชโยธิน หรือในโซนของเกษตรนวมินทร์ก็ได้นะคะและที่ใกล้ๆกับโครงการจะเป็นโซนของลำลูกกาสายไหมค่ะขับไปประมาณ 10-15 นาทีนะคะก็จะเข้าบริเวณเส้นสายไหมแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบรองรับการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนี้นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรู 2 ชั้น ที่นี่จะมีแค่ 39 ยูนิตเท่านั้น พัฒนาสู่บนที่ดินโครงการประมาณ 20 ไร่ค่ะ โดยที่นี่จะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด 3 แบบบ้านด้วยกัน พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 391 ตารางเมตร ถึง 516 ตารางเมตรค่ะบนที่ดินบ้านเริ่มต้นที่ 87 ตารางวา ฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ จอดรถได้ทั้งหมด 4 คันนะคะ และที่โครงการนี้ยังมาพร้อมกับส่วนกลางขนาดใหญ่ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอัมสเตอร์ดัมในประเทศ Netherlands นั่นเองนะคะ ราคาของที่นี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ 20 ล้านบาทไปจนถึง 40 ล้านบาทค่ะ บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกิฟเข้าไปชมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ สำหรับทางเข้าหลักของตัวโครงการนี้นะคะจะดีไซน์ออกมาเป็น main gate ขนาดใหญ่เลยค่ะ ใช้โทนที่ดูโดดเด่นนะคะไม่ว่าจะเป็นโทนสีส้มสีขาว และตกแต่งด้วยเป็นพื้นผิวของหินค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าของโครงการเนี่ยเขาจะมีการรักษาความปลอดภัยด้วยรั้วไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะใช้ระบบคัดกรองลูกบ้านเป็นตัว smart gate จดจำป้ายทะเบียนไว้ให้แล้วเรียบร้อย ลูกบ้านก็สามารถขับผ่านเข้าในโครงการได้เลยส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง CCTV ที่ติดตั้งไว้ให้ทั้งบริเวณด้านหน้าโครงการและภายในโครงการรวมทั้งสิ้น 11 จุดค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามานะคะก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางของตัวโครงการนี้ค่ะ ซึ่งที่นี่จะได้รับแรงบันดาลใจจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอัมสเตอร์ดัมประเทศ Netherlands นะคะมีการจัดแบ่งโซนไว้โซนแรกเป็นโซน outdoor จะเป็นพื้นที่สวนหย่อมจัดออกมาเป็นสวนสไตล์ยุโรปนะคะพร้อมพื้นที่พักผ่อนเป็น pavilion มีพื้นที่ในร่มให้ได้นั่งพักผ่อนกัน และมีส่วนที่เป็นสนามเด็กเล่น มีลงเครื่องเล่นไว้ให้ พร้อมกับปูพื้นยางกันกระแทกค่ะ กับอีกหนึ่งส่วนนะคะคือตัวอาคารคลับเฮาส์ด้านหลังของกิฟนี้เอง เขาจะได้รับแรงบันดาลใจจากงานสถาปัตยกรรมนะคะ ซึ่งตัวอาคารจะดูโดดเด่นด้วยลวดลายอิฐทำให้ดูแข็งแรง รวมไปถึงตัวหลังคาและ facade ที่มีรูปทรงสูงโปร่งนะคะ ตรงนี้ก็จะดูมีเอกลักษณ์และสวยงามมากๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะตัวอาคารเนี่ยเขายังมีการใช้หลัก Universal Design ในการออกแบบ รองรับการใช้งานได้ทุกวัยด้วยตัว ramp บริเวณทางเข้าอาคาร และ stair lift นะคะที่จะทำให้เราขึ้นไปใช้งานบนตัวอาคารชั้น 2 ได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงห้องน้ำที่จะมีทั้งส่วนห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำสำหรับ Disable นอกจากนั้นตัวอาคารคลับเฮาส์ยังมีการใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยในการประหยัดไฟอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นบรรยากาศภายในโครงการพอเราเข้ามานะคะ ก็จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายตา เพราะว่าที่นี่เขานำสายไฟฟ้าลงดินให้ทั้งหมดเลยค่ะ ฟังก์ชันโซนด้านนอกของตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ จะดีไซน์ออกมาเป็นสระว่ายน้ำ outdoor ค่ะ ตัวสระเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 20 คูณ 6 เมตรนะคะ ซึ่งจะมีการแยกสระเด็กไว้ให้แล้วเรียบร้อย พื้นที่ริมสระจะจัดเป็น pool terrace กว้างๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นม้านั่งพักผ่อน และจะมีตัวที่เป็น sunbed ไว้ให้เรานั่งพักผ่อนริมสระได้ค่ะ ฟังก์ชันภายในตัวของอาคารคลับเฮาส์นะคะ โซนแรกจะเป็น Lobby Lounge ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งตัวห้องนี้นะคะจะได้รับแรงบันดาลใจเหมือนพิพิธภัณฑ์ห้องสมุดนั่นเองนะคะ เราจะเห็นจากฉากด้านหลังตรงนี้เลย ในห้องจะเป็นโถงขนาดใหญ่สูงโปร่งฝ้าเพดานสูง สามารถมองเห็นวิวได้โดยรอบ แล้วก็จะมีการจัดโซนไว้ให้ เป็นมุมนั่งพักผ่อนตรงนี้สามารถใช้รับรอง visitor ได้ และจะมีมุมที่เป็น co-working นะคะ จะเป็นเหมือนห้องทำงานขนาดใหญ่หรูหราเลยทีเดียว และมีโซนที่สามารถกั้นประตูแยกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการความเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเขาจะมีโซนที่เป็นมุม service อย่างตัวเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแล้วก็เครื่องชงกาแฟไว้ให้ใช้งานค่ะ โดยในปัจจุบันพื้นที่ในโซนนี้นะคะจะยังคงเป็นสำนักงานขาย แต่ในอนาคตก็จะถูกโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกบ้านค่ะ ติดกับสระว่ายน้ำนะคะจะเป็นห้อง Kids Room ค่ะ ซึ่งตัวห้องนี้เขาดีไซน์ออกมาเป็นห้องขนาดใหญ่เลย และจะได้รับแรงบันดาลใจจากตัว character ตินตินนะคะซึ่งเป็น character ชื่อดังจากประเทศ Netherlands นั่นเองค่ะ ภายในห้องกว้างขวางค่ะคุณผู้ชมจะมีการจัดโซนต่างๆไว้ให้เด็กๆเล่นนะคะ โดยในตัวห้องเขาจะปูพื้นที่สามารถซับแรงกระแทกได้ด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็สามารถที่จะวิ่งเล่นกันได้แบบสบายใจเลยค่ะ ฟังก์ชันบนชั้น 2 ของอาคารคลับเฮาส์นะคะจะมี 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเป็นห้อง Co-working Space ค่ะ ตัวห้องจะมีขนาดใหญ่นะคะสำหรับคนที่อยากทำงานแบบจริงจังขึ้นมาก็สามารถขึ้นมาใช้บนชั้น 2 ได้เลย จะมีมุมสำหรับคนอยากนั่งทำงานคนเดียว หรือว่าคนที่ต้องการประชุมก็จะมีห้อง Meeting Room แยกไว้ให้ รองรับได้หลายที่นั่งนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์สำนักงานให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นจอเครื่องปริ้นต่างๆนะคะ และมีโซน service อย่างตัวเครื่องชงกาแฟและซิงค์ล้างจานไว้ให้ใช้งานด้วย กับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะคือห้องฟิตเนสนั่นเอง ซึ่งที่นี่จะเตรียมอุปกรณ์มาให้ครบครันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าครบไม่ว่าจะเป็นการ cardio weight training ไม่จำเป็นจะต้องออกไปหาที่ยิมด้านนอกโครงการใช้เลยค่ะ และบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะมองเห็นวิวบรรยากาศภายในโครงการออกกำลังกายได้แบบไม่มีเบื่อเลยค่ะ ที่นี่จะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด 3 แบบบ้านค่ะ คือแบบบ้านทัสแคนที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นที่ 87 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 391 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ พร้อม 1 ห้องแม่บ้าน แบบบ้านไอออนิก ที่ดินมาตรฐานเริ่มต้น 101.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 439 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ และ 1 ห้องแม่บ้าน และแบบบ้านคอรินเทียน ที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นที่ 108.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 516 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ และ 1 ห้องแม่บ้าน บ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการเลยค่ะ กับแบบบ้านคอรินเทียน หลังนี้พื้นที่ใช้สอย 516 ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มที่ 101.5 ตารางวาค่ะ การออกแบบภายนอกของตัวบ้านจะเป็นสไตล์ที่เรียกว่า Modern Colonnade นะคะ ซึ่งจุดเด่นของสไตล์นี้คือความคลาสสิกและการเล่นกับช่วงเสาทำให้เราได้บ้านหน้ากว้างหลังใหญ่ที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะสำหรับการก่อสร้างของบ้านโครงการนี้จะใช้เป็นระบบ conventional ก่อด้วยอิฐมวลเบาคิวคอนนะคะ หน้าบ้านมาตรฐานจะมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนสีดำมาให้ พร้อมกับช่องรองรับการติดตั้งเป็นรั้วไฟฟ้า และอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้หน้าบ้านก็จะมีทั้งกล่องจดหมาย เลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน พร้อมช่องเก็บขยะและช่องทิ้งขยะติดตั้งไว้ให้บริเวณรั้วบ้านนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในภาพรวมของทั้งโครงการค่ะ เข้ามาภายในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะสำหรับจุดแรกจะเป็นที่จอดรถค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้รองรับได้ทั้งหมด 4 จอดด้วยกันนะคะ จะเป็นลักษณะของการจอดในร่ม 3 คัน และโซนด้านนอกอีก 1 คันค่ะ โครงสร้างที่จอดรถโซนในร่มตรงนี้จะใช้เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการทรุดตัว ตัวพื้นในบ้านมาตรฐานก็จะปูเป็นคอนกรีตสแตมป์สวยๆเหมือนในบ้านตัวอย่างนี้เลย ส่วนโซนที่เป็น slope ต่อจอยออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะเป็น slab on ground ค่ะโดยฟังก์ชันในที่จอดรถตรงนี้นะคะเขาจะมีการเตรียมห้องเก็บของมาให้ ซึ่งเราก็สามารถใช้เก็บอุปกรณ์ทำสวนอุปกรณ์ซ่อมรถต่างๆ ได้ พร้อมกับมีการรองรับการติดตั้งตัว EV Charger มาให้ด้วยนะคะ โดยไฟของโครงการนี้เขาเดินเป็นระบบไฟแบบ 3 เฟส เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้งานไฟหนักๆ คือเราสามารถที่จะซื้อกล่องชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้งานได้เลยค่ะและจากที่จอดรถนะคะก็จะมีเป็นประตูทางเข้ารอง ตรงนี้เขาจะใช้เป็นประตูบานไม้สัก พร้อมติดตั้งตัว digital door lock ของ Samsung มาให้แล้วเรียบร้อยในบ้านทุกหลังค่ะ เชื่อมต่อจากที่จอดรถมานะคะ ตรงนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นทางเดินที่มี ramp ค่ะ จึงสามารถทำให้ผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็นวีลแชร์หรือว่ารถเข็นเด็กเนี่ยก็สามารถขึ้นมาทางนี้ได้สะดวกนะคะ แล้วก็บริเวณนี้จะเชื่อมต่อติดอยู่กับประตูทางเข้าในห้องนอนผู้สูงอายุด้วยค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหลักนะคะ ของตัวบ้านจะใช้เป็นบานไม้สักตัวนี้จะเป็นบานเปิดคู่เลยนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีของชิ้นใหญ่ๆหน่อยที่อยากจะขนเข้าบ้านตัวนี้ก็สามารถขนได้สะดวกค่ะ โดยในบ้านมาตรฐานนะคะสำหรับที่ดินรอบบ้านเขาจะมีการจัดสวนแบบมาตรฐานมาให้ ถ้าแปลงไหนที่ได้ที่ดินใหญ่ๆนะคะก็สามารถที่จะทำเป็นพูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำมีเรือนรับรองแบบในบ้านตัวอย่างได้เลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ พื้นที่ส่วนแรกเราเข้ามาเจอกับพื้นที่โถง foyer ค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นโถงขนาดใหญ่ฝ้าเพดานสูงแบบ double volume ซึ่งตัวนี้จะมีความสูงถึง 6.85 เมตรเลยนะคะ เป็นการต้อนรับเราเข้าสู่ตัวบ้านด้วยความโอ่โถงค่ะ ส่วนตัวพื้นเขาจะปูด้วยกระเบื้องลายหินสีขาวขนาด 60 คูณ 120 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่พิเศษค่ะ ตัวนี้เวลาที่วางต่อกัน ก็จะทำให้บ้านดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวบ้านที่นี่นะคะเขาจะมาพร้อมกับ Living Solution by SC Asset ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความปลอดภัย ในตัวบ้านมีการติดตั้งทั้งตัว Magnetic และ Shock Sensor มาให้ มีตัว Smoke Detector ติดตั้งมาให้ทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน คือพื้นที่บริเวณโถงชั้น 1 โถงพักผ่อนชั้น 2 และในห้อง Master Bedroom มีตัว Heat Detector ติดตั้งมาให้ในห้องครัวนะคะ และมีตัวระบบ Home Automation ที่สามารถควบคุมผ่านรู้ใจแอปพลิเคชัน ตัวนี้เป็น Signature ของทาง SC Asset เลยนะคะ ที่เราสามารถจะเชื่อมต่อได้ทั้งไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ CCTV รวมไปถึงตัว Smart Device ต่างๆนะคะ และใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้เลยค่ะ กับอีกหนึ่งระบบนะคะที่มาใหม่และมีความน่าสนใจมากๆ คือตัว Active Air Quality เป็นระบบกรองอากาศนะคะ กรองได้ทั้ง PM 2.5 คาร์บอนไดออกไซด์ ระบบการทำงานคือจะดันอากาศที่ไม่ดีออกไปนอกตัวบ้านนะคะ แล้วกรองอากาศที่สดใหม่เข้ามาด้านในตัวบ้าน ซึ่งตัวนี้เขาจะมีระบบที่กรองอัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชันด้วยค่ะ ติดกับพื้นที่โถง foyer นะคะที่พาเข้ามาดูส่วนแรกค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆจะเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ ตัวห้องจะมีการกั้นอย่างเป็นสัดส่วน แต่ว่าในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำมาให้ดูเป็นไอเดีย เราสามารถที่จะเอาตัวผนังนี้ออกได้ทำให้ตัวบ้านดูโปร่งขึ้น และภายในห้องเนี่ยก็สามารถทำเป็น man cave เป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องดื่มไวน์ก็ได้นะคะ ส่วนฟังก์ชันมาตรฐานที่เขาเตรียมมาให้จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็น SCG Soft Floor นะคะ ซึ่งจะช่วยซับแรงกระแทกได้ก็จะเหมาะกับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุ พื้นที่ภายในตัวห้องก็สามารถจัดฟังก์ชันของตัวห้องนอนได้ครบ และมีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวห้องน้ำก็จะเป็นดีไซน์พิเศษ ที่ทำออกมารองรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ ด้านในก็จะมีการติดตั้งเป็นสุขภัณฑ์มาให้ครบเลยนะคะ โดยจะใช้เป็นของยี่ห้อ Kohler ตัวพื้นเป็น step free ไม่มีการลดระดับนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุ รวมไปถึงมีการติดตั้งราวจับอุปกรณ์ช่วยพยุงต่างๆ มาให้ครบเลยค่ะ เชื่อมต่อจากโถง foyer เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นโซนของ living area หรือว่าเป็น common area ทั้งหมดเลยค่ะ ในบ้านมาตรฐานพื้นที่ในโซนนี้จะเป็นพื้นที่โถงขนาดใหญ่กว้างๆไม่ได้มีการกั้นแยกสัดส่วนมาให้ เราก็สามารถที่จะเลือกปรับขนาดได้เองเลยค่ะ พื้นที่ส่วนแรกเราทำเป็น living area ขนาดใหญ่ได้นะคะ สามารถวางโซฟาขนาด 6-8 ที่นั่งได้เลยพร้อมกับชุดโต๊ะรับแขก ใครอยากจะเพิ่มเป็นชั้นวางทีวีก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เลย ซึ่งจุดเด่นของตัวห้องนี่นะคะ คือจะมีหน้าต่างแล้วก็ประตูขนาดใหญ่ที่ทำให้พื้นที่ในโซนนี้ทั้งหมดดูสว่างได้ด้วยแสงธรรมชาติค่ะ ส่วนความสูงฝ้าเพดานในโซนมาตรฐานนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2.8 เมตรค่ะ พื้นที่โซน Common Area ที่โซนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถจัดเป็นห้องทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เราวางโต๊ะทานข้าวขนาดประมาณ 8-10 ที่นั่งได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือให้เราทำ pantry ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งมุมนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้านบ่อย หรือคนที่ชอบทำอาหาร ชอบถ่ายภาพนะคะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่รองรับให้เราทำได้เลย แล้วก็จะเป็นมุมที่มีแสงธรรมชาติเข้าถึงด้วย ซึ่งพื้นที่บริเวณโถงตรงนี้จริงๆเขากว้างมากนะคะ ใครอยากจะเพิ่มสัดส่วนเป็นกั้นเป็นห้อง Double Living Room เพิ่มก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ มาที่ฝั่งของตัวบ้านค่ะสำหรับโซนนี้นะคะจะเชื่อมต่อมาด้วยโถงทางเดินที่ทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ฟังก์ชันโซนด้านในตรงนี้ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นโถงบันได ห้องน้ำรับรองแขกดีไซน์ออกมาเป็น powder room คือจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้น ภายในห้องน้ำใช้เป็นโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัตินะคะยี่ห้อ Kohler ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะโซนนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่เลย ก็จะมีพื้นที่เตรียมไว้ให้แล้ว และสุดโถงทางเดินตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่เราเข้ามาจากที่จอดรถ มีพื้นที่ให้เราทำเป็นตู้เก็บรองเท้าขนาดใหญ่ค่ะ จุรองเท้าได้มากกว่า100คู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ชอบรองเท้านะคะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ไว้เก็บของแน่นอนค่ะ เข้ามาในห้องครัวไทยค่ะ ซึ่งตัวห้องนี้เขาจะมีกั้นแยกไว้ให้แบบเป็นสัดส่วนเลยนะคะ พื้นที่ในห้องครัวค่อนข้างกว้างค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราสามารถ built-in ตัวเคาน์เตอร์ครัวไว้ได้เต็มพื้นที่เลย และยังมีพื้นที่ตรงกลางเนี่ยเราสามารถวางตัว island ได้ด้วยค่ะ ซึ่งในบ้านมาตรฐานเขาจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆที่มีการเดินระบบไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวได้เลย ในห้องนี้จะมีการระบายอากาศโดยการติดตั้งเป็นตัวหน้าต่างบานสไลด์ตัวนี้จะมีลักษณะค่อนข้างยาวนะคะ เกาะไปกับตัวเคาน์เตอร์ครัวเลย รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะ แล้วก็ช่วยระบายอากาศได้ด้วย และจากตัวห้องครัวนี้ก็เชื่อมต่อไปยังซักล้างหลังบ้านได้นะคะ ซึ่งพื้นที่ซักล้างเนี่ยดีมาก คือเขาจะเตรียมมาให้เป็นพื้นที่ในร่มทั้งหมดค่ะ เราสามารถที่จะกั้นเป็นห้อง laundry ก็ได้นะคะ และจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่ออยู่กับโซนของ maid area คือจะมีทั้งห้องพักแม่บ้าน ห้องน้ำของแม่บ้านนะคะ ช่วยให้พี่ๆเขาทำงานได้สะดวกขึ้น เป็นพื้นที่โซน service ที่ไม่ต้องเดินไปเข้าจากทางหน้าบ้านเลยค่ะ สำหรับตัวบันไดที่นี่จะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กส่วนลูกนอนจะเป็นไม้มะค่านะคะ รูปทรงของตัวบันไดเนี่ยจะเป็นทรง U shape ขนาดกว้างๆเลย สามารถเดินขึ้นลงได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ที่สำคัญคือตัวโถงบันไดเขาจะดีไซน์ให้มีช่องแสงขนาดใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะช่วยให้เราประหยัดไฟในช่วงเวลากลางวัน ส่วนความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานที่ชั้น 2 จะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ และตัวพื้นจะปูด้วยไม้ Engineering Wood สีไม้โอ๊คค่ะ ฟังก์ชันแรกบนชั้น 2 นะคะจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์หรือว่าเป็นโถงของ Family Area ขนาดใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะกั้นห้องไว้ให้เป็นสัดส่วนได้เลยนะคะ ซึ่งพื้นที่ด้านในห้องเนี่ยกว้างมากๆ เราสามารถใช้เป็นพื้นที่ห้องนั่งพักผ่อน เป็น Family Area เป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าใครชอบให้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายนะคะ มุมนี้ก็คือกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีช่องแสงมากด้วยนะคะ ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะ กับอีกหนึ่งมุมคือมุมนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ค่อนข้างกว้างนะคะ อาจจะใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้นะคะ วางเป็นตัวจักรยานไว้ หรือใครจะทำเป็นมุมห้องพระ หรือเป็นมุมสำหรับเก็บของสะสมก็ได้เช่นกันค่ะ พาเข้ามาดูห้องนอนห้องแรกค่ะ คือห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดเลยค่ะ ตัวห้องได้ปริมาตรที่เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีฝ้าเพดานที่สูงถึง 4 เมตรเลยทีเดียว พื้นที่ในห้องกว้างขวางค่ะ เราสามารถจัดแบ่งได้ครบทุกโซนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อนวางเตียงขนาด king size ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ custom size ก็ได้นะคะ คือเป็นเตียงใหญ่กว่านี้ไปเลย มีพื้นที่ด้านข้างให้ทำเป็นมุมนั่งพักผ่อนแบบส่วนตัว ใครชอบทำงานก่อนนอนนะคะ ก็สามารถแบ่งเป็นพื้นที่ห้องทำงานได้ ที่สำคัญคือตัวห้องเนี่ยเขาจะมีความโปร่งสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากหน้าต่างด้านข้าง หรือว่าหน้าบ้านก็จะมีส่วนที่เป็นระเบียงมาให้ด้วย ซึ่งตัวระเบียงเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบ semi outdoor นะคะ คือจะมีส่วนที่เป็นหน้าต่างปิดไว้ให้เลย เราสามารถเลือกได้ ถ้าเกิดอยากจะให้ตัวอากาศด้านนอกเข้ามานะคะ ก็สามารถเปิดหน้าต่างได้ เป็นพื้นที่ที่เราอาจจะปลูกเป็นต้นไม้ หรือออกไปยืนนั่งพักผ่อนก็ได้ค่ะ พาเข้ามาดูในส่วนของพื้นที่ walk-in closet ค่ะ จะบอกว่าในบ้านมาตรฐานเนี่ยจริงๆจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆนะคะ ไม่ได้มีการกั้นห้องมาให้ แต่เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ อยากจะได้ห้องที่ใหญ่หน่อยหรือว่าไซส์ประมาณนี้จริงๆก็ว่าใหญ่แล้วนะคะ พื้นที่ด้านในก็สามารถที่จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ 2 ฝั่ง แยกเป็นตู้ของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้เลยค่ะ พร้อมกับตัวโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถใช้งานพร้อมกัน 2 คนได้ ตรงกลางก็อาจจะวางเป็นตู้ไอแลนด์แบบนี้นะคะ ไว้เก็บเครื่องประดับต่างๆค่ะ และห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะก็มีการดีไซน์ออกมาให้สเปคพิเศษเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ ตัวอ่างล้างมือที่ให้มาเป็นแบบ His and Her สามารถใช้งานพร้อมกันได้เลย โซนอาบน้ำมีมาให้ถึง 2 โซนด้วยกันนะคะคือจะเป็นโซน shower มีฉากกั้นอาบน้ำมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านในติดตั้งมาให้ทั้งตัวฝักบัวแบบถือ แล้วก็ฝักบัวแบบ rain shower ตัวอ่างอาบน้ำให้มาเป็นไซส์ใหญ่เลยค่ะ สามารถลงไปนอนแช่พร้อมกัน 2 คนได้เลย พร้อมกับฟังก์ชันพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตัวม่านน้ำทำ bubble แล้วก็มีการเปลี่ยนสีไฟได้ด้วย ส่วนตัวโถสุขภัณฑ์จะให้มาเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนรองกันบ้างค่ะที่พามาดูห้องแรกนะคะ พื้นที่ในห้องเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ สามารถจัดแบ่งฟังก์ชันได้ครบไม่ว่าจะเป็นมุมพักผ่อน วางเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ได้เลยนะคะ บริเวณปลายเตียงตรงนี้จะเห็นว่ามีพื้นที่เหลือเยอะเลยค่ะ ให้เราทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ เป็นชั้นวางทีวีก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือตัวห้องเนี่ยเขาจะมีระเบียงในตัวมาให้ด้วย ช่วยให้ห้องมีความโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีพื้นที่ให้เรายืดขยายการใช้งานออกไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราอาจจะปลูกต้นไม้ก็ได้ หรือออกไปยืนชมวิวก็ได้ค่ะ ส่วนอีกโซนหนึ่งของห้องนะคะ ก็จะมีพื้นที่ของ walk-in closet ที่ค่อนข้างเป็นสัดส่วนดีเลยทีเดียว ตรงนี้สามารถ built in เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้นะคะ ซึ่งเราอาจจะมีการกั้นปิดก็ได้ หรือว่าจะเปิดไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ติดกับ walk-in closet จะเป็นห้องน้ำในตัวที่เขาเตรียมมาให้ครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โซนแห้งโซนเปียก พร้อมกับสุขภัณฑ์ค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยเราสามารถติดตั้งเป็นตัว shower box หรือว่า shower screen เพิ่มเองได้เลยค่ะ พามาดูห้องนอนรองห้องที่ 2 ค่ะสำหรับตัวห้องนี้นะคะก็มีขนาดใหญ่เช่นกันเลยค่ะ สามารถที่จะเป็นห้อง Master Bedroom ในโครงการบ้านเดี่ยวทั่วๆไปได้เลยนะคะ เข้ามาโซนแรกค่ะคุณผู้ชมทางโครงการเขามีการกั้นมาให้ดูเป็นพื้นที่ walk-in closet แต่ในบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆนะคะ เราก็สามารถเลือกขนาดของห้องแต่งตัวได้เลย ว่าจะเอาเล็กใหญ่ประมาณไหนค่ะ ในห้องนี้จะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อย ใครที่ต้องการความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น ก็สามารถติดตั้งเป็นตัว shower screen เพิ่มเองได้ค่ะ ส่วนพื้นที่พักผ่อนโซนด้านในตรงนี้นะคะ เราสามารถวางเตียงขนาด king size ได้เลยค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง รวมถึงมีพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ให้เราทำเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มบริเวณนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับตัวโครงการ Bangkok Boulevard Signature รามอินทรา-วัชรพลนะคะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับคนที่มองหาโครงการบ้านหลังใหญ่ที่รองรับตั้งแต่ครอบครัวขนาดกลาง ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ และสามารถรองรับการอยู่อาศัยได้ทุกเจเนอเรชันบนทำเลโซนรามอินทรา-วัชรพลค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่เรียกว่าเป็นโซนที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับครบ และยังสามารถเดินทางได้สะดวกเข้าสู่ตัวเมืองได้รวดเร็วโดยการใช้ทางพิเศษฉลองรัชค่ะ โดยที่นี่จะเหมาะสำหรับคนที่มองหาโครงการที่เน้นในเรื่องของการดีไซน์ ได้ทั้งในส่วนของตัวบ้านพื้นที่ส่วนกลาง ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถอยู่อาศัยได้สบายๆเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีห้องนอนผู้สูงอายุพร้อมห้องน้ำในตัวรองรับอยู่ในบ้านทุกแบบ เหมาะสำหรับคนที่จ้างแม่บ้านอยู่ประจำด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีส่วนของห้องแม่บ้าน โซน maid plaza และพื้นที่ซักล้างที่เป็น semi outdoor อย่างเป็นสัดส่วนในบ้านทุกแบบเลยค่ะ และที่นี่ยังได้พื้นที่ส่วนกลางที่มีดีไซน์สวยเป็นเอกลักษณ์จากทาง SC Asset นะคะด้วยคอนเซปต์ที่ชัดเจน และมีหลักการ Universal Design ที่ใช้ในการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางทำให้ใช้งานได้สะดวกทุกวัยด้วยค่ะ รวมไปถึงบรรยากาศภายในโครงการก็จะได้ในเรื่องของความโปร่งโล่งเพราะว่านำสายไฟลงดินทั้งโครงการนะคะ และยังมีการใส่เทคโนโลยีมาให้ ซึ่งจะได้ทั้งในเรื่องของการประหยัดไฟของลูกบ้าน แล้วก็ได้เรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาตรฐานจากทาง SC Asset ด้วยค่ะ สำหรับราคาของโครงการนี้นะคะจะอยู่ในช่วง 20-40 ล้านบาท แบบบ้านที่พาชมในวันนี้คือแบบบ้านคอรินเทียน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 27 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 55 บาท 75 สตางค์ต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถนัดหมายเพื่อเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าใครต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนนะคะ สามารถโทรไปได้เลยที่เบอร์ 1749 ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์รามอินทราวัชรพล ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยค่ะ หรือถ้าใครชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO.com หรือ Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc กับอีกหนึ่งช่องทางการติดตามสามารถ search HOMENAYOO ได้แล้วในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะสำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ